น้องหมิวเสียงดีร้องดีเป็นตัวหลักๆได้เลยครับเสียดายแต่น้องยังเรียนและก็อยู่ไกลนำครับว่าซั้นก็รอเวลาล่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ
ทุกคนรอเวลาเพราะว่าตอนนี้เด็กๆทุกคนคันเว้าตามความจริงก็เขาก็เพิ่งอายุ10กว่าเองอะ
อืมใช่
ใช่ไหมล่ะ
ก็ถือว่าเขา
เขารับผิดชอบตัวเองได้
รับผิดชอบตัวเองได้ก็โอเคแล้ว
ก็
อืม
ร่างบางครั้งคือเราอาจจะไปคาดหวังเขาเรียกอะไรนะคาดหวังมากเกินไปว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ซึ่งถ้าเรามองความเป็นจริงคืออายุพวกเขาก็แค่10 11ขึ้นน่ะคือนี่น่ะ10
จริงๆเป็นวัยที่มันเป็นวัยที่เขายังไม่ได้รับผิดชอบอะไรมากมาย
ต้องเรียนหนังสือ มันต้องเป็นวัยที่เรียนหนังสือถ้าเป็นตามปกติคือเขาแบบไม่ได้อะไรบางครั้งเราก็คือคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบนั้นแบบนี้จะต้องแบบนี้แบบนั้นแบบต้องให้เป๊ะ100%จั่งซี้นะแต่ความหมายเราก็เลยว่าเมื่อเทียบกลับไปเด็กๆอะยังไม่ได้มีให้แตะ20เลยเดะดาวลูกไก่มีแต่อายุ 20กว่า
อา ใช่ๆ อืม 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 ใช่ๆ
เออบางครั้งเราก็ไปคาดหวังว่าทำไมน้องๆไม่อันนี้คือต้องแบบว่าก็ต้องให้ค่อยๆให้น้องๆพัฒนาไปเพราะเขาจะมันสมัยข้อยนะว้ายข้อยเล่นเต้นยางอยู่บ่เดะนั่น
ดีค่ะ
<chuckles> บ่ได้ว่าคิดมาหาเงินไม่ได้มีรายได้อะไรเลยนะ
นั่นแหละ ก็ขอชมเชยเด็กน้อยสมัยนี้เนาะพี่น้องน้องสมัยนี้เขาเก่งแต่เด็กเลยแต่ก่อนแม่ถือว่าออกโรงเรียนมาแม่มาเป็นหมอลำนี่ก็ถือว่าโอ้แม่ก็ความเขาเอิ้นว่าความใฝ่ฝันเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวอ่าอยากมีอาชีพที่มั่นคงซึ่งเราไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีเงินเรียนตอนนั้นเนาะสมัยแต่กี้พี่น้องก็ถือว่าโอ้กระตือรือร้นแต่น้อยอยู่13-14
ใช่
ปีแต่ว่าเด็กเด็กสมัยนี้เอ้ายกตัวอย่างจั่งลูกจั่งน้องนีน่าจั่งซี้ลูกสาวเรานี่ขึ้นเวทีแต่3-4 ปีหัดแต่งหน้าคือไปแต่งหน้าซุมนั้นซุมนี้ตั้งแต่น้อยน้อยเลยจนทุกมื้อนี้ก็ถือว่านางเก่งหลายอย่างแต่งหน้าเองเสื้อผ้าหน้าผมเขาต้องดูแลตัวเอง
หน้าผม หน้าผมเอง
แล้วก็ร้องเพลงเป็นตั้งแต่น้อยน้อยถือว่าโอ้พี่น้องเราคันบ่อีหลีนี่เด็กน้อยซุมื้อนี้คันบ่เอาใจใส่อีหลีเนาะคือว่าหั้นล่ะมันไม่ใช่วัยที่เขาต้องมาทำงานอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไว้
มันไม่ใช่วัยที่เขาต้องมาอดหลับอดนอนเขามาอดหลับอดนอนได้เขาเก่งมากเลยนะแม่ยอมรับแม่ยอมรับลูกๆทุกคนนะคะว่าเขารู้จักทำมาหากินใช่
ใช่ หลาย เด็ก รู้จักหาเงินแล้ว เป็นไม่ได้ต้องย้อนไปไกลหรอกขนาดสมัยหนูก็เรียนอย่างเดียวนะก็ไม่ได้ทำงานจนจบม.6
อืม
จิมาเข้าปีหนึ่งค่อยจั่งไปเฮ็ดพาร์ตไทม์